16 ธันวาเรามีนัดกัน 16 ธันวา หนูเลย จะบอกว่า ใครอยากได้ธูปจะให้จุดธูปไหมถ้าให้จุดธูปหนูจะจุดหน้าไลฟ์เลย หนูจะจุดหน้าไลฟ์สดเลย แล้วก็จะให้ดูพร้อมๆกัน มีใครอยากให้จุดธูปไหมงวดนี้ ขอ500คนดูใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ให้หนูหน่อยค่ะ ขอ500คนหนูจุดรัฐบาลไทย กับกล้องแป๊บ นี่ มา อันนี้มันเป็นอันเก่า สวัสดี 490 คนดูนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ ขอ 500 คนดูหนูจุดธูปรัฐบาลไทยดูพร้อมๆกัน ใครอยากเข้ากลุ่มทักแชทเพจนะแม่นะ ในกลุ่มจะลงเลขปิงปองน้องสมายไว้ให้นะคะ ในกลุ่มจะลงเลขปิงปองน้องสมายงวดนี้เป็นงวดพิเศษสมายจับปิงปองให้ งวดนี้เป็นรอบพิเศษมากสมายจับปิงปองให้ขอจับเองด้วย รอบนี้สมายขอจับปิงปองเองน้องไม่ได้จับปิงปองมาครึ่งปีแล้วอะแม่ สมายไม่ได้จับปิงปองมาครึ่งปีแล้วอะทำบุญอย่างเดียวเลย แล้ววันนี้ก็ไป วันนี้ไปสวนสัตว์ไปให้อาหารสัตว์มา ไปสวนสัตว์ไปให้อาหารสัตว์มา
พรุ่งนี้เรามีนัดกันนะพี่ พรุ่งนี้ 4:30อะเรามากรีดพร้อมกันนะพี่สมหวัง โอเคไหม โอเคไหม ได้แล้ว
ไลฟ์สดนี้ขออนุญาตไม่กักเลขธูปโชว์กันหน้าไลฟ์ไปเลยนะจ๊ะแม่จ๋าขอบารมีปู่นะแม่นะ ขอบารมีปู่ ขอบารมีองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ เมตตาคนที่ดูไลฟ์สดคนที่เป็นสมาชิกอยู่ในกลุ่มนะคะ VIP หรือว่าเป็นคนที่ติดตามคนที่เป็น FC หรือคนที่เป็นแบบลูกหลานปู่พญานาคนะคะ หรือองค์พ่อพิฆเนศนะคะ ขอให้เมตตาประทานโชคลาภประทานพรให้ทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดหนู ให้เฮงให้ปังวันพรุ่งนี้ได้กรี๊ดสมใจนะจ๊ะแม่ สวัสดี 1,400 คนดูใช่แล้วค่ะวอลเปเปอร์ทักแชทเพจได้เลยค่ะ หรือว่าจะเข้ากลุ่มก็สามารถทักแชทเพจได้เลยนะคะด้วยนะคะแม่เฮ้ยเลขสวยนะเอาจริง เลขสวยนะแม่ เลขสวยนะ เลขสวยนะ ในกลุ่มจะเป็นในกลุ่มเนี่ยลูกค้าขาหนูจะบอกว่าเอางี้นะ วันพรุ่งนี้นะ 4:30นะเราได้กรี๊ด พรุ่งนี้ 4:30เตรียมกรี๊ดเลย เตรียมกรี๊ดเลยแม่ 4:30เตรียมกรี๊ดเลย 4:30เตรียมกรี๊ดเลยไม่รู้ตัวสุดท้ายคืออะไรนะแม่หัวยังไม่มาเลยนะคะ หัวกำลังจะมาแล้ว หัวกำลังจะมาแล้วใครจะเข้ากลุ่มรีบทักนะ หนูให้เวลาอีก2 นาทีนะคะ หนูจะปิดการเข้ากลุ่มเพราะกลุ่ม VIP นี้หนูดูแลเองหนูอยู่ในกลุ่มด้วย กลุ่ม VIP นี้หนูดูแลเองและหนูอยู่ในกลุ่มด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถพูดคุยเรื่องแนวทางกับหนูในกลุ่มได้นะคะ แต่อย่าทักมายืมตังกันก็พอนะจ๊ะ สามารถ พูดคุยเรื่องแนวทางได้ว่าไทยชอบอะไรลาวชอบอะไรน้อยชอบอะไรคุยกันได้เลยในกลุ่มเพราะหนูอยู่ในกลุ่มด้วยนะจ๊ะเพราะหนูอยู่ในกลุ่มด้วย แต่ว่าไม่แนะนำนะคะให้ขอยืมเงินหนูนะคะเพราะว่าหนูเองนะคะ ก็ไม่มีให้ยืมเหมือนกันนะจ๊ะแม่ห้ามกดลิงก์หน้าไลฟ์สดลิงก์หน้าไลฟ์สดคือมิจฉาชีพนะลูกค้าจ๋าที่คอมเมนต์อยู่ตอนนี้คือมิจฉาชีพทั้งนั้นเลย ไม่คอมเมนต์ไม่กดลิงก์หน้าไลฟ์นะ ลูกค้ากดไปลูกค้าสู่ขิตเลยนะคะ มันดูดเงินออกจากบัญชีเลยนะคะ ยังไม่ได้เลขปิงปองสมายเข้ากลุ่มนะคะ ในกลุ่มลงเลขปิงปองสมายให้นะ เข้ากลุ่มทักแชทนะสมายไม่จับปิงปองมาให้หนูเกือบครึ่งปีแล้วนะแม่ น้องสมายไม่จับปิงปองมาให้เกือบครึ่งปีแล้วนะใครอยากได้เลขปิงปองสมายที่เป็นร่างสองของหนูนะคะ ที่เป็นตัวตายตัวแทนของหนูนะแม่ใครอยากได้เลขปิงปองสมายที่เป็นร่างสองของหนูที่เป็นตัวแทนตัวตายของหนูตัวตายตัวแทนของหนูเนี่ยทักแชทเพจขอเข้ากลุ่มแล้วไปเอาปิงปองสมาย ทักแชทเพจเข้าไปในกลุ่มแล้วไปเอาปิงปองสมายหนูบอกเลย แล้วแม่เห็นปิงปองสมายแม่จะบอกว่าปิงปองสมายสวยกรี๊ดปิงปองสมายสวยกรี๊ดหนูบอกเลยว่าวันพรุ่งนี้ 4:30 ได้กรี๊ดได้กรี๊ดแน่นอนมั่นใจมาก มั่นใจมากใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มรีบทักแชทด่วนใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มรีบทักแชทด่วนค่ะบอกเลยไลฟ์สดนี้ขออนุญาตไม่กักเลขธูปโชว์กันหน้าไลฟ์ไปเลยนะจ๊ะแม่จ๋าขอบารมีปู่นะแม่นะ แม่ แล้วเลขมันตรงกับเลขวอลเปเปอร์ แม่มันตรงกับเลขวอลเปเปอร์ แม่เลขวอลเปเปอร์4649แม่เลขวอลเปเปอร์4649ตรงกับเลขวอลเปเปอร์อะ ค่ะสวัสดี 1,900 คนดูด้วยนะจ๊ะสวัสดี 1,900 คนดูด้วยใครที่เข้ามาแล้วนะคะหนูขออนุญาตอวยพรนะคะขอบารมีองค์ปู่อนันตนาคราชปู่เขี้ยวเดียวนะคะที่อยู่ที่วังปู่นะขอให้คนที่เข้ามาดูไลฟ์สดหนูนะคะ 1,800 คนดูที่ดูไลฟ์อยู่นี้นะคะและเห็นเลขธูปอันนี้นะคะขอให้ถูกหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 นี้ขอให้ถูก 3 ตัวตรง 2 ตัวบนหรือ 2 ตัวล่างนะจ๊ะโอเคไหมแม่ สมัยจับแม่นมากจริงๆอันนี้เรื่องจริง สมัยจับแม่นมากเรื่องจริงแม่เห็นปะได้กันไปแล้วนะเลขธูปนะเพราะคนเริ่มกดออกแล้ว
กลับมาบอกกันแล้วนะคะสำหรับรัฐบาลไทยงวดส่งท้ายปี หรืองวดประจำวันที่ 16 ธันวาคมนะคะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปฟังตัวเลขนะคะใครที่อยากจะเข้ากลุ่มนะคะนี่เลยนะคะ ID ทิ้งไว้ให้ตรงนี้ละเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะเข้ากลุ่มไปเผื่อไอติมไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยมาบอกกันก็ไปเอาสำหรับแนวทางดีๆ ผ่านในกลุ่มของเราได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะงวดส่งท้ายปีฟังกันดีๆ ตั้งใจฟังแล้วก็รีบไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะคะ ไอติมเคาะไปที่เลข1นะคะ1มาแน่นอนนะคะถ้า1ไม่มาเนี่ยนะคะเจอสีผสมน้ำ3ถังใหญ่เทราดตัวเองโชว์ผ่านรายการของ Lottery Plus ด้วยนะคะ1แรกก็จะเป็น15แล้วก็17แล้วก็19นะคะ3ตัวก็คือ419นะคะ417แล้วก็517นั่นเองนะคะถ้าใครชอบก็ลองไปหาซื้อลอตเตอรี่กันดูนะคะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ตอนนี้เนี่ยนะคะไอติมอยู่ที่วัดป่าคลอง 11นะคะมีโอกาสได้มาถวายบายศรีนะคะแล้วก็เครื่องสักการะบูชาแด่องค์พญานาคราชนะคะพร้อมกับเอาเลขธูปนะคะรัฐบาลไทยส่งท้ายปีก็คืองวดประจำวันที่ 16 ธันวาคมนี้มาฝากกับคุณผู้ชมนะคะแต่อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมคะแนวทางรัฐบาลไทยเนี่ยนะคะ ไอติมนำไปฝากนะคะกับรายการของทาง Lottery Plus นะคะก็คือรายการหวยกระแสเป็นที่เรียบร้อยอย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยนะคะแล้วก็เข้าไปชมกันเยอะๆเลยนะคะเพราะว่าจะมีหลายๆอาจารย์เนี่ยนะคะมาฝากกันผ่านรายการด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่ยังคงติดตามเลขธูปของไอติมอยู่นะคะก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าได้เลขอะไรในวันนี้นะคะนี่เลย ได้เลข 405 นะคะคุณผู้ชมนะคะถ้าใครชอบก็ลองไปหาซื้อลอตเตอรี่กันดูนะคะยังไงก็ตามนะคะก็งวดส่งท้ายปีนี้นะคะขอให้ทุกคนแบบว่าโชคดีแล้วก็ปลดหนี้ปลดสินกันส่งท้ายปีแล้วก็เริ่มต้นศักราชใหม่ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะแล้วก็มีเงินเก็บกันมีเงินใช้กันเหลือกินเหลือใช้ให้มีความสุขนะคะและที่สำคัญนะคะมีโชคแล้วก็อย่าลืมไปต่อบุญกันด้วยนะคะทะลุบำรุงพระพุทธศาสนากันขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ